เมื่อวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา นางสุพร ตรีนรินทร์ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นางเกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายถาปณะ สิริวัฒนภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมมอบทุนสนับสนุนโครงการสานต่อองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ ภายใต้โครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชน ประจำปี 2567 ภายในงาน Sustainability Expo 2024 สำหรับทุนโครงการสนับสนุนในครั้งนี้ มอบให้กับโรงเรียนที่น้อมนำองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริจำนวน 15 ทุน ทุนละ 10,000 บาท เพื่อไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ชุมชน และสังคม โดยผลการคัดเลือกโรงเรียนมีทั้งหมด 2 ระดับ ได้แก่ระดับประถมศึกษาจำนวน 9 โรงเรียน 10 โครงการดังนี้ 1. โรงเรียนปากบึงสิงโต 2. โรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ 3. โรงเรียนสุเหร่าคลอง 18 4. โรงเรียนสกุลดีประชาสรรค์ 5. โรงเรียนสุเหร่าคลอง 19 6. โรงเรียนวัดดอนทอง สุวรรณศรี ตันทิกุล ราชศึกษาลัย 7. โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ 8. โรงเรียนวัดหนองปาตอง อัมพรราชประชาสรรค์ 9. โรงเรียนบึงสิงโต สหหอีเลาะสมัติประชาสรรค์ และโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาจำนวน 4 โรงเรียน 5 โครงการดังนี้ 1. โรงเรียนสุเหร่าคลอง 19 2. โรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา 3. โรงเรียนวัดเกตสโมสร 4. โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ 2